สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ ตัวเริ่มต้นของยกสูงเลยนะครับ เป็นตัวแคปนะครับเกรด L นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีเป็น DA แล้วเนอะเป็น L อย่างเดียวแล้วนะครับ เพราะว่าหน้าจอได้เหมือนกันหมดแล้ว เริ่มที่ภายนอกนะครับ ตัวเริ่มต้นนะฮะของยกสูงนะครับ ตัดหมอกยังเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ แต่ว่าใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ด้านข้างนะครับ ล้อลายเดิมเลยนะครับสำหรับเกรด L นะครับ ไฟท้ายแบบใหม่นะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ ลายใหม่นะครับ ส่วนภายในนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ภายในนะครับจะเป็นเบาะลายใหม่นะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ย อาจจะเป็น 8 นิ้วแล้วนะครับ หน้าจอตรงกลางนะครับ ส่วนหน้าจอ MID ของรถนะครับ ก็ยังเป็นแบบเดิมนะฮะ2มิตินะครับ แต่ว่า วัดรอบกับความเร็วเนี่ยจะเป็นลายใหม่แล้วนะครับ ตรงนี้ ภายใน นะครับฝ้าเพดานก็ยังเป็น สีเดิมนะฮะไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวถ้าเจอ ตัวแคปยกสูงนะครับ ที่เป็นเกรด Z นะฮะจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้าง ครับขอบคุณครับ